นี่วายุอยู่ได้ใช่ไหมลูก เป็นเด็กดีนะ อย่าไปดื้อกับทางคุณน้าเขานะลูก
ครับม้ารู้แล้ว สวัสดีครับอาพินอากล้อง
อ้าวมาแล้วเหรอจ๊ะตะวายุ แหมหล่อจริงๆเลยนะ นี่พินฉันฝากลูกฉันด้วยนะ ลูกชายฉันเนี่ยเขาหัวดี เดี๋ยวเขาช่วยงานบ้านได้ทุกอย่างเลย เข้าใจไหม เออ ส่วนลูกสาวเธอที่บอกว่าเพิ่งเข้าเรียนโรงเรียนซากุระใหม่ๆน่ะ ฝากกับลูกชายฉันเลย นี่ฉันไม่ต้องฝากอะไรแล้วล่ะ ก็ลูกสาวฉันกับลูกชายเธอเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันก่อนที่จะมาแนะนำตัวให้รู้จักกันอีกนะ ดีจังเลยนะเนี่ยเป็นเพื่อนกันไว้อะ นี่วายุม้าเนี่ยไปก่อนนะลูก เอาไว้ม้าหาบ้านให้ลูกได้เมื่อไหร่เดี๋ยวม้ามารับนะ
ครับม้าขับรถดีๆนะครับ อะไรกันนี่วายุมาแล้วเหรอ เขินจังเลยจะมีผู้ชายหล่อมานอนที่บ้าน โอ้ยแล้วยิ่งเป็นคนที่เราชอบด้วยอ่ะเหมือนเป็นความฝันเลยฮะ ไม่ไหวต้องลงไปดู ต้องต้อนรับอย่างดีเลย จะมีผู้ชายหล่อๆมานอนบ้านสักทีแถมยังเป็นคนที่ชอบอีก แบบนี้ต้องต้อนรับ อยู่ไหนนะเนี่ย
อ้าววิวามาแล้วเหรอลูก นี่วายุเขาจะมานอนบ้านเราเนี่ยไปต้อนรับพาเพื่อนไปดูห้องหน่อยสิ
จริงลูก พาวายุเขาไปดูห้องนอนหน่อยนะ ที่พ่อเขาจัดไว้ให้น่ะ
ได้ค่ะแม่ เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องก่อนนะครับ
ดีเลยจ้าวายุ เดี๋ยวให้วิวาเนี่ยพาขึ้นไปบนห้องนอนนะ จะได้ไปดูด้วยว่าชอบหรือเปล่า อากล้องเนี่ยเขาตั้งใจจัดห้องนอนให้เลยนะ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณอา งั้นไปกันเลยไหม อืมตามมาสิ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู นี่เดินขึ้นบันไดมาเลย ห้องนอนนายอ่ะอยู่ชั้นสองนะ ติดกับห้องนอนฉัน อยู่ห้องนี้เป็นห้องของคุณพ่อน่ะ แต่คุณพ่อเนี่ยเขาเสียสละให้นายเลยนะ โห ห้องนอนนี่มีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยอ่ะ เอะห้องนี้นี่สะอาดสะอ้านดีจังเลยนะ ฉันชอบจริงๆเลยอะ ว่าแต่ห้องเธออยู่ข้างๆเหรอ ใช่ ห้องนอนฉันอยู่ข้างๆ ถ้ามีอะไรก็เรียกได้เลย อืม ห้องนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันเอากระเป๋าเก็บในตู้ก่อนดีกว่า เอ๊ะ ห้องนอนของคุณอาอย่างนั้นเหรอ ไม่คิดว่าคุณอาจะเล่นกีตาร์ไฟฟ้าด้วย โห เตียงโคตรนุ่มเลยอะ สบายมากเลย นี่ถอดรองเท้าก่อนสิจะขึ้นเตียงน่ะ เดี๋ยวฝุ่นก็เต็มเตียงหรอก โถไม่เป็นไรหรอกน่า เตียงเนี้ยเนี่ยฉันเป็นคนนอนคนเดียวนะ ไม่มีใครน่ะมาคันเนื้อคันตัวเป็นเพื่อนฉันหรอกใช่ไหมล่ะ งั้นก็ตามสบายของนายเลยแล้วกัน ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ตามลงมาข้างล่างแล้วกันนะ อะไรกันเนี่ย เขินสุดๆเลยอะ คนที่ชอบมาอยู่บ้านเราอย่างนั้นเหรอ เหมือนฝันเลยแฮะ แถมยังเป็นหนุ่มฮอตของโรงเรียนอีก ถ้าใครรู้อะนะต้องอิจฉาฉันแน่ๆที่มีหนุ่มฮอตหน้าตาดีแถมจิตใจดีมานอนอยู่ที่บ้านเนี่ย นี่น้ำมันมันร้อนหรือยังอ่ะ ฉันกลัวเหลือเกิน กลัวน้ำมันกระเด็น นายจะกลัวอะไรขนาดนั้น นี่ต้องลองทำไข่ดาวก่อนนะ ถึงจะไปทำพวกผัดกะเพราได้ ไม่ต้องกลัวหรอกนะน้ำมันมันไม่กระเด็นหรอก ตั้งแต่ที่วายุเข้ามาที่บ้านฉัน ที่บ้านฉันก็มีแต่เสียงเฮฮา แล้วฉันก็จะสอนวายุในการทำอาหารด้วยแหละ นายนี่นี่นะกลัวน้ำมันกระเด็นสุดๆไปเลย ตอนนี้วายุเหมือนเป็นคนในครอบครัวของฉันไปแล้ว แม่กับพ่อเหมือนมีลูกชายเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน แต่เป็นลูกชายที่หัวดีกว่าฉันอีกนะเนี่ย พอเริ่มทำอาหารได้ นายวายุก็ทำอาหารอร่อยมากเลย พ่อกับแม่ฉันเนี่ยชมใหญ่เลย ก็ได้อาจารย์ดีอะนะ เวลาว่างๆ นายนี่ก็จะมานั่งดูการ์ตูนเป็นเพื่อนฉัน ถึงแม้ว่านายวายุจะไม่ชอบดูการ์ตูนแค่ไหน แต่เวลาฉันดู นายนี่ก็จะดูเป็นเพื่อนจนจบเรื่องอยู่ตลอด ไม่เหงาเลย เวลามีวายุเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน แต่ที่ประทับใจในตัวนายวายุที่สุด ก็คงเป็นตอนที่ช่วยพ่อฉันปลูกต้นไม้อยู่หน้าบ้านนั่นเอง คนอะไรทั้งหล่อทั้งใจดีแถมยังรักธรรมชาติอีก นี่มันสเปคฉันเลย
นี่ลูกสาวแม่น่ะ มองตาเป็นมันเลยนะ ชอบเขาละสิท่า
อะไรกันคะแม่ หนูก็แค่มองเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรไปมากกว่านั้นเลย แม่นี่เลิกแซวหนูได้แล้วนะ
จ้าจ้าไม่แซวแล้วจ้า
แถมในนี่นะ ยังเล่นกีตาร์ได้แล้วก็ร้องเพลงเพราะสุดๆไปเลย นี่มองอยู่ได้อยากเล่นกีตาร์บ้างหรือไงฮะ เดี๋ยวฉันสอนเอาไหม ไม่เอาหรอกฉันเล่นกีตาร์ไม่เป็น ฟังนายร้องเพลงน่ะมีความสุขที่สุดแล้ว จริงเหรอ เธอนี่เป็นคนแรกเลยนะที่บอกว่าฟังฉันร้องเพลงแล้วมีความสุขเนี่ย และเวลาไปโรงเรียนพ่อก็จะเป็นคนไปส่งที่โรงเรียน แต่ก็จะมีนายวายุมาด้วย พวกเรากลับบ้านพร้อมกันไปโรงเรียนพร้อมกัน เหมือนเป็นเพื่อนที่สนิทกันที่สุดในโลกเลย ไม่คิดเหมือนกันว่าเวลาแค่ไม่กี่เดือนทำให้เราสองคนสนิทกันมากขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งเรียนด้วยกัน เราก็ช่วยเหลือกัน ฉันรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ ที่มีวายุคอยอยู่ข้างๆตลอดไม่ว่าจะทำอะไร ก่อนสอบเรามานั่งติวหนังสือด้วยกันที่ห้องสมุด นายนี่ไม่ชอบติวหนังสือไม่ชอบอ่านหนังสือมากๆ แต่ก็ยอมอ่านหนังสือเป็นเพื่อนฉัน เพราะว่าฉันน่ะนะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือที่สุดในโลกเลย โอ๊ยทำไมมันเหนื่อยจังเลยล่ะเนี่ย นี่วิวาทำไมเธอวิ่งช้าจัง ฉันจะตามทันแล้วนะ รีบวิ่งมาเร็วๆสิ นี่ เฮ้ย ไอ้วายุ นายสองคนนี่ยังไง เป็นแฟนกันหรือไงเนี่ย จะบ้าเหรอไอ้นี่ ใครเป็นแฟนกันวะ อ้าววิวา เธอจะตามฉันทันแล้วนี่ ยายนี่นะขาสั้นจริงๆเลย วิ่งตามก็ไม่ทัน โอ๊ย ก็วิ่งนำไปก่อนสิ จะมารอทำไมล่ะเนี่ย อ้าว ก็อยากวิ่งไปพร้อมกับเธอไงล่ะ นี่ทำไมการต่อยมวยมันยากขนาดนี้ นี่เหรองานอดิเรกที่นายจะพาฉันมาทำเนี่ย ก็ใช่นะสิ ลองต่อยดูก่อน ลองต่อยดูง่ายๆ ต่อยยังไงนะ ต่อยท่านี้หรือไง เฮ้ย นี่ เยบ้า ใครเขาต่อยท่านี้ก็เล่า เขาต่อยท่านี้ต่างหากล่ะ ค่อยๆต่อยนะ อย่างนี้เหรอ ใช่ๆ ค่อยๆต่อย ต่อยอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย โมโหแล้วนะ นี่แน่ ต่อยแบบนี้เลย โอ้โห เดี๋ยวแรงเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอแรงเยอะสุดๆเลยอะ แต่เมื่อกี้แรงกำลังดีเลยนะ ลองต่อยอีกรอบนึงสิ เมื่อกี้เธอต่อยถูกแล้วเนี่ย ต่อยแบบนี้เลย ขอแบบแรงๆเลยนะ เอาให้ตัวฉันปลิวเลย ลองดู ได้ เอาให้ตัวปลิวเลยใช่ไหม งั้นฉันเนี่ยจะต่อยให้ตัวนายปลิวเลย คอยดู นี่ ดูนะ ดูไว้ให้ดีเลย นี่แน่ เป็นไงบ้าง โอ้โห เยนี่แรงเยอะใช้ได้เลย สุดยอด สุดยอด เก่งมากๆเลย แต่เมื่อเราสนิทกันมาก มุมที่ฉันเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่มาจีบวายุนั่นเอง คนที่มาจีบวายุนะ ทั้งขาวทั้งสวย แต่ในเนี่ยก็ไม่เคยสนใจสักคนเลย
พี่วายุคะ น้ำหวานชอบพี่วายุมากเลยค่ะ น้ำหวานขอจีบพี่ได้ไหมคะ
เออ ต้องขอโทษด้วยนะ พอดีว่าพี่อะมีคนที่ชอบอยู่แล้วน่ะ อย่าเสียเวลาเลย มีคนที่ชอบอยู่แล้วงั้นเหรอ ใครกันเนี่ย คนที่นายวายุชอบ ต้องสวยกว่าน้องคนนี้อีกหรือไง น้องคนนี้ก็ว่าสวยมากแล้วนะเนี่ย
เออ งั้น
น้องอย่าเสียเวลาเลย พี่ว่ากลับไปตั้งใจเรียนเถอะ นอกจากน้องน้ำหวานแล้วก็ยังมีผู้หญิงคนอื่นๆอีกที่พร้อมจะถวายตัวและหัวใจให้กับนายวายุ แต่นายนี่ก็ไม่สนเอาซะเลย นี่มีแต่สาวๆสวยๆมาชอบ ชักจะอิจฉาในนี่แล้วนะเนี่ย ไม่เคยสนใจใครเลย วันนี้แหละ เป็นวันที่ฉันจะต้องสารภาพรักกับนายวายุให้ได้ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาตัดหน้าอีกต่อไปแล้ว ในเมื่อเราสนิทกันขนาดนี้ ฉันก็มั่นใจแล้วว่าในนี่ต้องชอบฉันแน่ๆ วายุฉันมีอะไรจะบอกนายด้วย อะไรหรอที่อยากจะบอก นายต้องสัญญามาก่อนนะว่าถ้าฉันบอกนายไปอ่ะนายจะไม่โกรธฉัน ก็ลองบอกมาก่อนสิว่าคืออะไร คือว่าฉันอ่ะชอบนายมากๆเลย อะไรนะ ฉันชอบนายที่สุดเลย ชอบตั้งแต่วันแรกที่นายมาช่วยฉันพาไปโรงอาหาร แถมยังช่วยเหลือฉันแล้วก็หวังดีกับฉันทุกอย่างเลยนะ ยิ่งนายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับฉันน่ะมันทำให้ฉันยิ่งรู้สึกมากขึ้นไปอีก เออ ฉันอยากจะถามนายว่าที่ผ่านมาในช่วงเทอมสองนายชอบฉันบ้างหรือเปล่า ไหนๆนายก็จะไปเรียนมหาลัยแล้วอ่ะ ช่วยรับรักฉันไว้หน่อยได้ไหม ฉันชอบนายจริงๆนะ นี่เธอล้อเล่นหรือเปล่าอ่ะ นี่เยบ้อง เราเป็นเพื่อนกันนะ จะมาชอบกันได้ยังไง แถมเธอมาสารภาพรักกับฉันอย่างเงี้ย มันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดจริงๆนะ อย่าเลย เราเป็นเพื่อนกันมันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฉันอะนะคิดกับเธอแค่เพื่อนจริงๆ ไม่ได้ชอบเธอแบบเป็นแฟนสักหน่อย อะไรนะ ไม่ได้ชอบฉันเลยเหรอ อืม แล้วจะมาทำดีกับฉันทำไมอะ อ้าว ก็เราเป็นเพื่อนกันไง ถ้าไม่ให้ฉันดีกับเธอ แล้วจะให้ฉันไปดีกับใครล่ะ เลิกคิดได้แล้วน่ะ ตั้งใจเรียนเถอะเธออะโถเอ้ยมาสารภาพรัก เออ งั้นนายก็ไม่ได้ชอบฉันเลยสักนิดเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ว่านายไม่ได้ชอบฉันน่ะ ฉันว่าฉันกลับบ้านก่อนดีกว่า ฝนมันจะตกแล้วอะ ไว้เจอกันตอนอยู่ที่บ้านนะ เฮ้ย แต่ว่าคุณอาจะมารับไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร ฉันรีบกลับก่อนที่ฝนจะตกหนักดีกว่า แล้วเธอจะเดินตากฝนกลับบ้านอะนะ ไม่เป็นไรหรอกน่า ตอนที่ไม่มีนายฉันก็เดินตากฝนมานับไม่ถ้วนแล้ว ไปก่อนนะ เดี๋ยว แล้วตอนที่ฉันบอกกับเธอไปเมื่อกี้ เธอจะโกรธฉันหรือเปล่า ไม่ได้โกรธ เธอโกรธฉันหรือเปล่าที่ฉันปฏิเสธเธออะฮะ วิวา นี่ ฉันไม่ได้โกรธนายเลย ฉันจะโกรธนายทำไม มันไม่ใช่ความผิดของนายนะวายุ ฉันผิดเองเนี่ยแหละ ที่คิดว่านายคิดเกินเพื่อนน่ะ ฉันก็เลยบอกชอบไป ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีหรอกนะ เราก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ แต่ว่าฉันน่ะขอเวลา move on สักหน่อยดีกว่า ฉันไปแล้วนะ ไว้เจอกันตอนอยู่ที่บ้าน ตอนนั้นเนี่ยฉันก็เพิ่งรู้สึกอกหักครั้งแรกเลย เสียใจมาก และเรื่องราวระหว่างวายุกับวิวาจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย ก็รอติดตาม EP 3 ได้เลยนะคะทุกคน